สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกนายครับ ทุกท่านทุกนายที่เข้ามารับชม บ้านสวนแพะ Channel นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ มีภารกิจ วันนี้มีภารกิจนะครับ มีภารกิจ วันนี้ได้ท่อนพันธุ์ของ แก้วมังกร แก้วมังกรมาแล้ว ได้เวลาแล้วครับ วันนี้อากาศกำลังดีครับ วันนี้วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปรอยๆ มีแดดออกบ้าง ก็เลยถือโอกาส ปลูก แก้วมังกร ลงเสาในวันหยุดนะครับ วันนี้ ตอนนี้กำลังตกแต่งครับกำลังตกแต่ง กำลังตกแต่ง โคนโคนเสาอยู่ เตรียมที่จะขุดแล้วครับ วันนี้ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับกำลังตัดหญ้าครับพอดี แรงงานกำลังตัดหญ้าออก เตรียม เตรียมขุดรอบเสา เพื่อจะลงท่อนพันธุ์ ของแก้วมังกร นี่กำลังเริ่มเริ่มกำลังเริ่มงาน กำลังเริ่มงานนะครับ เสาสิบแปดต้นวันนี้ ก็จะทำให้จบเลย ในวันนี้ ครับนี่คืออันดับแรกเราต้องต้องเอาหญ้าออกก่อนหญ้าที่ โคนเสาออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานง่าย เดี๋ยวมาดูท่อนพันธุ์กันครับนี่ท่อนพันธุ์ ตัวนี้พันธุ์สีม่วงนะครับท่อนพันธุ์แก้วมังกรสีม่วง ผมได้มาสองกล่องใหญ่เจ็ดสิบกว่าท่อน ท่อนพันธุ์ตัวนี้ผมสั่งมาจากกรุงเทพครับตัวนี้สั่งจากกรุงเทพ ส่งคนส่งมา มาพักได้สองวัน วันนี้เป็นวันหยุดพอดีก็เลยถือโอกาส เอาเขามาลงหลุมลงดินก่อน เดี๋ยวพักไปหลายวันเดี๋ยว ต้นเขาจะเฉาก่อน นี่แหละครับภารกิจวันนี้ กะให้จบอ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูเป็น ระยะระยะนะครับ ตอนนี้ ก็ขอเริ่มงานก่อน ช่วยแรงงานก่อน แรงงานมาแล้วหนึ่งคน กำลังเตรียมหลุมพอดี สวัสดีตาทักทายหน่อยตาสวัสดีครับ
เอาครับสวัสดีครับ
นี่นะครับแรงงานที่มาช่วยงานครับ กำลังเริ่มหลุมที่หนึ่งกำลังเริ่มแล้วครับ รอแรงงานอีก ระดมระดม แรงงานครับวันนี้เดี๋ยวค่อยดูว่าสวนแก้วมังกร เกษตรกรมือใหม่จะเป็นยังไงคอยดูนะครับ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ ทีมงาน ทีมงาน ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ นี่เป็นทีมงานนะครับ ทีมงานที่ ร่วมกันปลูกแก้วมังกรวันนี้ สำหรับหลุมนี้ผมจะให้ดู ตั้งแต่ขั้นตอนการปรุงดินนะครับ ขั้นตอนการปรุงดินก่อนก่อนที่จะเอาท่อนพันธุ์แก้วมังกรลง ตัวนี้ปรุงดินเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ปลูกปลูกปลูก เรียบร้อยเรียบร้อย
ตอนนี้ กำลังจะเอาท่อนพันธุ์ลงนะครับ สังเกตนะครับท่อนพันธุ์เขาจะเอาด้านที่ แบนๆครับแบนๆเข้า ชิดต้นเสานะครับ เอาชิดต้นเสาครับ หลุมก็ไม่ลึกมากครับลึกไม่ลึกไม่ลึกมากครับประมาณสิบ สิบยี่สิบเซนพอ ว่าแก้วมังกรเขาจะเป็นรากฝอยเขาไม่มีรากแก้ว ครับก็ดินกลบนะครับดินกลบ ดินกลบไม่ต้องกดแน่น พอประมาณ เสาต้นหนึ่งครับเสาต้นหนึ่งก็คือเราจะใช้ท่อนพันอยู่ สี่ท่อนนะครับ สี่ต้น ขึ้นขึ้นสี่ด้านครับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ลงท่อนพันแก้วมังกรอยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นสูตรของผมเองนะครับไม่ตายตัว ใครมีวิธีทำปลูกยังไงมีวิธีปลูกยังไงก็ แชร์มาบอกกันด้วยแต่ว่าผมปลูกแบบวิธีนี้ก็ จำเข้ามา ดัดแปลงบ้างตามสภาพพื้นที่ครับ มันแล้วแต่สภาพพื้นที่ ยกล่องไม่ยกล่องที่ลุ่มที่ดอนไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่ แต่สำหรับแก้วมังกรผมว่าปลูกปลูกง่ายนะครับ ขอน้ำอย่าท่วมขังก็พอ ตอนนี้ท่อนพันธุ์ลงปลูกเรียบร้อยครับเหลือขั้นตอนการ ผูกเชือกครับเพื่อไม่ให้ท่อนพันธุ์เขาหลุด เวลาลมมาหรือฝนมา ต้องผูกท่อนพันธุ์เขาติดกับเสาไว้ครับ กันเขาล้ม ต้องผูกทุกต้นนะครับต้องผูกทุกต้นเลย ใช้เชือกฟางผูกทุกต้น กันล้มเพราะว่าเขาต้อง ต้องทอดยาวขึ้นไปอีก ก็เป็นนั้นว่าขั้นตอนการปลูกแก้วมังกร ก็เสร็จสิ้นประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ขั้นตอนอยู่ก็อยู่ประมาณนี้ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาจะพาเดินดู ต้นพันธุ์ที่ปลูกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับก็ จะประมาณนี้ วันนี้ภารกิจวันนี้ จบสิ้นไปด้วยดี จบสิ้นไปด้วยดีครับ สภาพอากาศเย็นสบายไม่มีแดดก็เลยทำงานได้เต็มที่ ใช้แรงงานสี่คน ครับใช้แรงงานสี่คนส่วน ขั้นตอนต่อไปก็คือ ทำค้างแก้วมังกร เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทำค้างแก้วมังกรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้ ต้นแก้วมังกรเขา แทงยอดขึ้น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 ก่อนครับขึ้นเสาก่อนให้ถึงระดับนี้เราค่อยทำ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาทำเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูครับ ทำค้างแก้วมังกร ตอนนี้ให้ดู ขั้นตอนการปลูกเรียบร้อยแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบแปด กค เสร็จเรียบร้อย ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วครับปลูกแก้วมังกรสิบแปดต้นครับสิบแปดต้น จำนวนท่อนพันเจ็ดสิบสองท่อนพัน เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้แรงงานสี่คน ช่วยกัน ใช้เวลาไปครึ่งวันครับปลูกเช้าถึงเที่ยงเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็รอดู ความสมบูรณ์และผลผลิตของเขานะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับขั้นตอนต่อไป บ้านสวน เกษตรมือใหม่นะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเกษตรมือใหม่ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ